ทำอะไรอะ อย่าถ่ายตอนหนังหน้าสดสิ
วิธีการพอกหน้า ตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่คะ
กำลังทาให้ทั่ว ให้หน้าเราเนี่ยตึง
โชว์ผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ตัวนี้ชื่อว่ามาร์คโจเป็นของเกาหลี แต่ก็ซื้อจากเมืองไทยนี่แหละ ทานานา หน้าเหี่ยวๆจะได้ตึง
ต้องใส่คาดผมด้วยไหมคะเนี่ย
ใส่ค่ะ การทานี่ไม่เป็น professional นะ เพราะว่า เราเน้น ทั่วหน้า
ผีชัด
ตายแล้วทำไมพูดหยาบคายอย่างนั้น จูออนยังอาย แค่นี้ก็เสร็จละ อีกสักพักฉันก็จะพูดไม่ได้ เพราะหน้าตึงมาก